พี่เป็ดน่าจะ ปราบใครก่อนดี
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อุ๊ย อันนี้ใช่น้องเชอรี่คนสวยหรือเปล่านี่
ได้เล่นเป็นคนที่3
เข้าไม่ทันนอย นี่ไง นี่ คุณนิจิ คุณภู เราจะให้
10
คนนี้นี่มาปราบ โหดแท้
12
จบบท ไม่ใช่ผม เอา ไม่
12 6
เดี๋ยวดูสีเหลืองก่อน อุ๊ย น้องเชอรี่คนนี้ใช่โค้ชของเราหรือเปล่านี่ ใช่โค้ชเราหรือเปล่า
4 2
อุ๊ย ใช่ไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
ดูจี้เขาหน่อย รอบหน้าขอแก้ตัวใช้ตัวผิดอุ๊ยแปลว่าต้องมีตัวเก่งๆแน่ๆเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
อุ๊ย อันนี้เมียพระอภัยมาเองเลยนะแต่ว่า
รถไฟกำลังจะออกแล้ว
พระอภัยไม่ออน ไม่ได้เชิญ มาเล่นกับเมียพระอภัย อุ้ยบอกเลย บอกแล้วก็หัว ขอดูจีโค จี้โค โคตัวไหนก่อน โคตัวไหน มีโคสีเขียวกับ สีแดง <laughs> ไม่ใช่
6
สีน้ำเงิน สองตัวเลย อุ้ย จะเอามาแก่หรือเปล่านี่ อันนี้คือจะให้มาเก็บคุณนิจิเลยนะ ช่วยด้วย
10
อุ้ย จะให้ช่วยจังไหนล่ะวะนี่ จะให้ช่วยจังไหนเนาะบัดนี้
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
เอามา อันนี้คือช่วยหรือว่า อันนี้คือวิธีการช่วยใช่ไหมนี่ หรือว่า
10 สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้ว เลือกสถานที่จัดเทศกาล
ตรงนี้แล้วกัน
จัดเทศกาลไฟกำลังจะออกแล้ว ยอด
ผู้โดนลุม อุ้ย อุ๊ย sorry ได้ไหม
ยอด
sorry ได้ไหมบ่ได้ตั้งใจแหมเมื่อกี้นี่
Double 12
ใครฆ่าอารยาไป
Double 2
พี่เป็ดเลย พี่เป็ดเลย นี่ คนนี้นี่ คนนี้นะ น้องเชอรี่ดูไว้คนนี้นะ
9
นี่ตามด้วยคนนี้ มีใครอยากรู้จักคนนี้หรือเปล่า add IG ไปได้เลย
สร้างแลนด์มาร์ค
ดูจีบ่ได้อะไร ดูจี้บ่ได้แล้ว ใครทำเชอรี่ อุ๊ย นี่คนตังเยอะ น้องเชอรี่ดูคนนี้ คนนี้เลยนะ คนตั้งเยอะนี่เด้อ ตั้งหายไปหมด <laughs> ตั้งหายไปหมดแล้ว
ใช้การป้องกันนะใช้การป้องกัน
อีหยังนี่ เอาสภาพแห้ง
ไม่นะ
คนนี้ คนนี้
Double 12สร้างแลนด์มาร์ค
บอกเลขห้องรอ
สร้างแลนด์มาร์ค
บอกเลขห้องรอ อุ้ย <laughs> มีคนแย่งตุยคนแรก
รถไฟกำลังจะออกแล้ว
เรามาดูโคสอง สองโค โคสอง สองโค อุ๊ยล่ะ อุ๊ย
Double 12
อย่าทำก่อน
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
อุ๊ย พระพุทธเจ้า อุ๊ย อุ๊ยหยังดีล่ะบัดนี้ คือใส่คำว่าอุ๊ยเปลืองแท้เนาะมื้อนี้ คุณมิสเตอร์ไอซ์ คุณมิสเตอร์ไอซ์อยู่หรือเปล่า คุณพี่ไอซ์มิสเตอร์ทีเค นับ1ถึง5นับ1ถึง5เด้อ พี่เป็ด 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 มาเก็บคุณนิจิให้หน่อย นิจิจิ แป๊บหนึ่งเด้อ 1 2 3 4 5 คุณไอซ์ คุณไอ คุณไอบ่ตอบเลย อ่ะ ไป มีเล่นแบบเล่น6คนหรือเปล่า ดูพอ <laughs> เดี๋ยว เมียพระอภัย เมียพระอภัยมานี่ เออ เดี๋ยว อันนี้เราจะให้คุณนิจิจิ ให้พี่เป็ดมาปราบ มาเก็บคุณนิจิจิ แต่คุณนิจิจิบ่เข้ามาอีกละ เล่นตัว55บ่ได้ตี เล่นตัว55ได้แท้แน่นอน มื้อแลงเล่นเลย บ่บอกเลข เอ้า อยากเล่น <laughs> คุณพี่ไอ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
พี่ไอเรียกพี่ไอ ก็ไม่ตอบสักที ไม่รู้ว่าพร้อมหรือยัง มีโทรศัพท์เครื่องเดียว คุณนิจิจิ รอแป๊บ เกมหน้าได้เล่นแท้แน่นอน
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
บอกว่าจะให้พี่เป็ดมาเก็บคุณนิจิจิหน่อย อุ้ยบอกคนเดียวใส่พลังงานหลายแท้
สร้างแลนด์มาร์ค
พรุ่งนี้ต้องไม่มีเสียงแน่ๆเลย
Double 2สร้างแลนด์มาร์ค
พี่กรณ์ พี่กรณ์ พี่กรณ์คือพี่กรณ์จะดูอย่างเดียว
สร้างแลนด์มาร์ค Double 2สร้างแลนด์มาร์ค 3รถไฟกำลังจะออกแล้ว
ไม่เคยเล่นด่านนี้เลย เอ้า
Double 12
เปิดประสบการณ์ติล่ะ เล่นครั้งแรก <laughs> เล่นครั้งแรกนะคะ
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
เราจะไปสร้างที่ไหนดี
สร้างแลนด์มาร์ค
อันไหนแพง อันไหนแพง 5M 5M 5M
เลือกสถานที่จัดเทศกาล
จัด น่าจะมีที่เดียว
จัดเทศกาล ตาฉันแล้ว 7
ตอนนี้พี่กรณ์หลับไปแล้ว
Double 2สร้างแลนด์มาร์ค จัดเทศกาล Double 2สร้างแลนด์มาร์ค Double 10เสี่ยงดวง
โอเค คุณภู ได้เลย บอกเลขนี่คือจะไป <laughs> ซื้อลอตเตอรี่ 6ตัวพอดี
Double 12
อุ๊ย คุณยิงมันนี่คือใครอะ
สร้างแลนด์มาร์ค รถไฟกำลังจะออกแล้ว
เดทคือคนจะมาตกผม เดทคือ คนนี้
11ใช้การ์ดป้องกันนะ
ใช้การป้องกันอะไรก่อน
ใช้การ์ดป้องกัน
ใช้การป้องกันอะไรก่อน อยู่ซื่อๆนี่แหม
ตาฉันแล้ว Double 4เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว 7เสี่ยงดวง
ไม่มีพื้นที่
Double 12
อย่ามาไก่ไรนะคุณเดินตามหลังไป
Double 10 5
แล้วก็เดินถอยหลัง
ไม่นะ
คุณสีเหลืองคุณก็รีบเกินเนาะ อ่ะ คุณนิจิ
เกือบชนะแล้ว